Run if I'm ready to step on you. Trying to remember the way you look. Spinning to the left, spinning to the right. Making me so happy to feel so right.
ก็กราบสวัสดีชาว ROV ทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iPad Florentino TV กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็อยู่กับผมชนคนเดิมนะครับ ก็เกมนี้ Florentino Off Lane นะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมจับ Florentino ทีไรแม่งแพ้ทุกทีเลยครับผมฮัลโหล ก็ผมแพ้มาประมาณ 200 กว่าเกมแล้วครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะฮัลโหล GM แก้หนะครับโอ้จับฟอร์เรนทีไรแพ้ทีเลยว่ะโอ้ ถ้า GM ดูคลิปนี้อยู่ก็แก้บั๊กหน่อยครับฮัลโหล ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับผม ก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มันจะเป็น
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
อะไรที่แบบ เพิ่มพลังให้กับผมมากเลยนะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ฟอร์เรน พลังโจมตีผมจะเพิ่มขึ้นแบบ 300% นะครับถ้าทุกคนกดไลค์นะครับผม ก็ดูแต่ตานะครับวาจาอย่าเป็นเซียนนะครับผมเพราะผมไก่นะครับผมฮัลโหล เกมนี้เราชนเลนกับ ดีเจนุ้ยนะครับผมหรือเอนโซนะครับผม เราต้องดูเชิงเขาก่อนนะยังไงปั๊บสกิดไปก่อนครับผมฮัลโหลจะฮึบพับพับฮึบพับดิจิตอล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 เฮ้ยออยมาหายแล้วฟิกก่อนครับฮัลโหลเกือบครับผม เมื่อกี้ถ้าเราไม่ฟิกเราอาจจะแตกนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ถ้ามันโดดใส่เรานี่แล้วเอนโซเกี่ยวเราน่าจะเรียบร้อยนะครับผม เล่นเรายังไม่สี่เราเล่นใจเย็นนะครับ เราอย่ารีบนะ ถ้าเราต้นเกมเราโดนกดนี่เราจะนิ่มนะครับ ยังไงเอนโซอาชิวทับทุบพับดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับผมฮัลโหล ห้าวไปหน่อยครับผม กลับบ่อไปดีครับฮัลโหล โหเมื่อกี้ ไม่น่าเลยวะหิวไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวผมเปิด โปรนะครับผมฮัลโหลยังไงจังหวะนี้ชิงคีไปครับอันตีกระแทกหน้าออยไปแล้วไปไหนอะตามครับผมฮัลโหลปาดอกเข้าหัวยังไงแตกไปครับยังไง ฟิกฟิกฟิกก็ดีแล้ว เราก็กลับบ้านก่อนนะครับผม เราได้อ้อยมานะเราก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คลิปนี้ rune ก็ผมใช้ rune cooldown เหมือนเดิมนะครับผม Holy Light 10 เม็ดนะครับก็ ใครอยากดูว่าดูอะไรก็ คำอธิบายใต้คลิปเลยครับผมฮัลโหล คลิปสอนก็ การรำก็อยู่หน้าช่องนะครับ ก็การตั้งค่าลองไปเลื่อนดูนะครับผม ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางได้ครับ ฟอร์เรนไก่ๆ อาจจะเก่งก็ได้นะครับผมฮัลโหล โอเค เราก็เก็บ แมงกะพรุนหรือตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ผมเรียกผิดหรือเปล่าวะเออช่างมันเถอะ ยังไงครับผมดีเจนุ้ยอันติกระแทกหน้าครับผมจังหวะนี้ยังไงฮึดชับปุ๊บปุ๊บดิจิตอลครับผมเรียบร้อยครับผม headshot หัวแตกครับ ห้าวแล้วเหรอ บางอาจจะมากดเลนฟอเรนติลัวอย่างผมก็ต้องหัวแตกนะครับ เจ้าผมลงก็ต้องมา10อะครับผมฮัลโหล ก็ไปติดแอคซะแล้วไง ฆ่าได้แล้วก็แอคครับผมฮัลโหลธรรมดาระดับฟอเรนติลัว เราเอาป้อมล่างก่อนนะครับผม เราเอาป้อมล่างได้เราจะเดินเกมได้แบบชิวๆนะครับผมเราจะไปแก๊งเพื่อนได้สบายนะ ซอยตีไปตีตีเลยแล้วก็ตีโอเค ชิ้นแรกเราจะออกรองเท้ากัน CC นะครับ แล้วเราจะขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับผมเจาะเกาะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อยยังไงครับผมชิงคีบไปแล้วครับโอ้โห มันเป็นงานนะเนี่ย มีคนหลงมีคนหลงจ้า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  headshot หรือเปล่าเรียบร้อยครับหัวแตก กลับบอลไปครับผมฮัลโหลเอนโซ ก็พลังแฝงเกมนี้ผมใช้เป็น duel นะครับ สีแดงตรงกลางผมใช้เป็นกันสถานะนะครับผม ก็บวกกับรองเท้ากัน CC มันก็จะ กัน CC 47.5% มั้งครับน่าจะประมาณนั้นนะ ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือผมต้องการแบบลำแบบ ต่อเนื่องนะครับผมไม่อยากโดนขัดอ่ะ ถามว่ามันมีผลไหมมันก็มีผลนะยังไงชิงคีไปครับปาดอกเข้าหัวครับผมเรียบร้อยครับคาป้อมเฮดช็อตไปอีกตัวนะครับผมฮัลโหล กูติดคำพูดอะไรแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้ ผมเกลียดแอนเนตว่ะ skill แม่ง ไกลแล้วก็ ปั่นดีชิบหายเลยแล้วแม่งเผาดีด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ลิงตัวนี้ดูขอครับฮัลโหล แล้วเหมือนข้างบนจะมีประเด็นนะครับ แล้วมาหลอดกระโดดเข้าป้อมแล้วผมชิ่งไปแล้วผมติดอะไรไม่รู้ครับผมอันติกระแทกหน้าแล้วเอลสุกดแข็งแล้วปาดอกไม่โดนครับชิบหายแล้วครับผมถอยครับจังหวะนี้ เราไปเจออะไรก็ไม่รู้ครับซาต้า ผมยังอยู่ว่าดิจิตอลดิจิตอลชิบหายแล้วครับเหลือคนเดียวขอสักคนขอสักคนโอเคได้หนึ่งตัวครับผมโอ้โหยอมแลกไป เมื่อกี้มันออกยากครับมันปิดหน้าปิดหลังแล้วก็อันติผมก็หมดแล้วด้วย ก็เราต้องยอมแลกนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ตายฟรีนะครับผม พยายามลากมันไปกับเราด้วยสักตัวหนึ่งนะครับถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะ เราเหมือนจะมีคนแหลมนะครับปุ๊บอยู่เนียนๆแล้วไปแล้วครับผม แล้วมันดีดออกชิบหายแล้วครับ โอ้แล้วกวนติใส่มันทำไมมันอันติอยู่โอ้ยสภาพเอ้ยอ้อยมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถอยก่อนครับโอ้เกือบ แล้ว โอ้ ความหวังของหมู่บ้านเกือบตายแล้วครับผม ก็ชิ้นต่อจากสเปียร์ก็ออกเป็นตัดเลือดนะครับผมลืมบอกนะ ตัดเลือดแล้วก็เราจะขึ้นเป็นทอยนะครับ กันเวทนะเอามากันแอนเนตกับซาต้านะครับผม ไอ้สองตัวนี้นี่มันแรงนะ อันตรายนะครับถ้าไม่ออกไม่ได้นะครับต้องออก โดนสตันนะยังไงปึ๊บพับปึ๊บพับเรียบร้อยหัวแตกครับผม ฆ่าได้เราต้องฆ่ามันก่อนนะครับตัวเนี้ย น่ารำคาญครับผม skill แม่งไกลแล้วแม่งหนืดด้วยถ้าแม่งออกคาถา slow มาโอ้โหเดินไม่ออกครับผม แต่เราเฮ้ยมีคนเนียน ว่าไงจ้าฮัลโหลมันฟิกมัน flicker เข้าหัวครับผมตามครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับโหกัปตันยิงนัดเดียวหายครับผม กัปตันแจ็คสเปิร์มรั่ว ลุก ยิงทีเดียวหัวแตกครับผม เราเหมือนตรงกลางจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับ เรามาแล้วครับผม ยังไงบวกไหมแล้วอ้อยโหนมา เฮ้ยอ้อยมันเอาอ้อยมันเอายังไงเอาหาย ซาต้าเฮ้ยเจ็บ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 โอเคผมยังไม่ตายครับผมกลับบ้านก่อนแล้วกันครับไม่ไหวว่ะ โอเคครับเรากลับมาแล้วครับ แล้วยังไงชิงคีไปแล้วครับผมฮัลโหล ยังไงซาต้าเรียบร้อยหัวแตกครับผม headshot ไปแล้วครับผม ก็ กูกลับบ้านอีกแล้วครับ กลับบ้านบ่อยจังวะฮัลโหล เราได้ทอยแล้วก็ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็น ล็อกคิวนะครับผมการตายครับผมเกมนี้ ผมจะไม่ตายแล้วนะครับ ผมจะยืนค้ำให้เพื่อนตีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าผมจะตายไวไหม ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าฟอร์เรนมันแพ้เวทนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนมาหลอดกูโดนแล้วโอ้กี่ตัววะหน้า4ตัว มาช่วยแล้วฮัลโหลตายไปหนึ่งครับยังไงปลาดอกโอ้โหกดฟิกไม่ติดยังไงแต่ยังอยู่ครับผม ได้มัน2ตัวนะครับ ไปแล้วผม มาแล้วครับแล้วผมชิงคีแล้วฟิกเกอร์ปาดอกไปอีกครับเข้าหัวแตกครับผม headshot ไปครับ ดีแล้วมันไปเอาตัวอื่นถ้ามันมาเข้าตัวเราเราก็ตายนะ พอดีผม ความสเต็ปจุกแบบ 500% นะครับเอายากหน่อยนึงนะครับผมฮัลโหล ก็รูนนี้มันเป็นรูน มันไม่มีพลังโจมตีนะครับแต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างพึ่งของหน่อยนะครับแล้วก็ เงินแล้วก็อยู่ที่ทีมด้วยนะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีต้นเกมนะครับผม แต่ damage มันจะขาดนะ มันได้ cooldown ไวก็จริง แต่เราสามารถลำได้ต่อเนื่องนะแต่ damage มันจะขาดไงแต่ถ้าเก็บดอกแบบลำช่ำๆอย่างเงี้ย มันก็จะ เล่นได้อยู่นะ มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับผม อันนี้ก็ตอดกูจังเลยแม่ ดูมันโอ้โหหนืดเดินไม่ออก อ้าวไปแล้วครับ ulti กระแทกหน้าครับผม แล้วผมอยู่ผมกดลองคิวขึ้นมายังไม่ตายแล้วกูยังไม่ตายครับผมแล้วกูยังลามอยู่แล้วเรียบร้อยหัวแตกไปเลยครับผมกูฮัลโหล โอ้เมื่อกี้แม่ไม่ได้วะ อย่างนั้นก็ไม่รอดแล้วครับอ้อยแม่งเกาแรงตอนนี้ ยังไงอะเห็นนะจ๊ะฮัลโหล เห็นนะจ๊ะไปไหนอะ โหเอฟเฟกต์อีลูเมียแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ ถ้ายืนกองๆนี้แม่งเต็มจอเลย เอลสุกูโดนอีกแล้ว ยังไงอ้าวหลงนกปีกหักครับผม แล้วกูชิงคลิปชิงไหมชิงคลิปไปทิ้งโอ้แล้วโดนดีดออก แล้ว ulti โอ้โหโดนขัดอีกแล้วกดล็อกคิวนะครับผมฮัลโหลยังไงครับยังสู้อยู่ครับผมยังล้ำอยู่ครับ damage เพื่อนอยู่ไหนวะฮัลโหลโอ้โหไปแล้วฟิกก่อนแล้วครับเอ้ย โอ้โหเกือบโดนอาโกนี่ฆ่าตาย ทีมตรงข้ามเหมือนจะมีคนหลุดนะครับเอนโซน่าจะหลุดนะเพราะว่าทีมเขาบอกให้กด report นะครับผม พอ มันเป็นอะไรที่แย่หน่อยนะครับ ผมก็เข้าใจทีมตรงข้ามนะ เวลาเล่นๆแบบดีๆเงี้ย เพื่อนมาออก ไปไหนก็ไม่รู้นะ แต่เขาอาจจะมีธุระก็ได้นะครับ ก็เข้าใจนะครับแต่บางที เกมก็ไม่น่านะ ยังไงครับบวกกันแล้วครับตอนนี้จะจบบ้านได้ไหม เรามีก๊อตนะครับผมและอันติกระแทกหน้าออยไปครับ ออยหายไป ยังไงเอลสุโอ้โหไม่ถึงดอกไม่ถึงครับ น่ารำคาญมาเอเนตอ่ะแม่งโอ้โหเดินไม่ออกเลย ยังไงครับยังไงจังหวะนี้ ม้วนม้วนดิจิตอลม้วนไปม้วนมาแล้วเข้าไปเอาเอลสูครับผมฮัลโหลเรียบร้อยเอลสูแตกไปครับ แล้วยังไงผมเข้ากลับมาผมยังมีล็อกคิวอยู่ครับผม เอาดีครับ แล้วมาเรากระโดดไปโอเคครับผมจบนะครับ ก็ victory นะครับผม เกมนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยนะครับผมในการทำคลิปสนุกๆต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคน จุ๊บจุ๊บ
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone.